โอเคงั้นเราจบกันตรงนี้แหม
ได้ใจไหมแค่งั้นเลย
จะจบได้ไง จะจบได้ไงครับเมื่อกี้พี่เป็นคนชุบชีวิตน้องเอ้ยใครยิงกู เมื่อกี้พี่เป็นคนชุบชีวิตน้องขึ้นมานะคะที่รัก น้องน้องจะทิ้งพี่ตรงนี้ไม่ได้
ที่รัก
เข้าใจปะ น้องคนนี้ดูเติมเยอะมากเลยนะ
ใช่พี่น้องเขารวยพี่
สายเปย์
อ๋อ สายเปย์ที่แท้ทรู
หมายถึงเพื่อนผมใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่เบอร์หนึ่งมันเติมเยอะพี่
อ่า
ยังไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
เอาหน้าตัวน่ารักน่ารักตัวละครน่ารักน่ารักโอเค
โอ้โห มาเป็นแคนเลยเรียบร้อยครับเจ้าของเครื่องพุทธก็ไม่ใช่น้อยเติมอะดูแล้ว
ไอ้พุทธไอ้พุทธก็พีร้อยเหมือนกันเนี่ย
พุทธกูก็ไม่ใช่น้อยอ่ะ
เน้นทำภารกิจพี่ไม่เน้นเติม
เจ้าของเครื่องอะขนาดนี้
ผมเพิ่งกลับมาจากบางแสนเนี่ยพี่บอสตะกี้
อืม
อ่าล่ะ
ไปกินหมูปลาร้ามาพี่อร่อยอยู่ร้าน
ขยันเนอะ
ไปไกลเกิน
มีป่าวะตีหนึ่ง
ตอนนี้พี่ไปไหนมาไหนพี่ก็เดินเอา
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
เอาเดินไปอ่ะ
ไม่มีชีวิตไม่มีอะไรแล้วตอนนี้
โอ้โห
เจอป่ะเจอป่ะเจอป่ะ
อยู่บ้านของนู้นฝั่งนู้น
Marked a location.
ไม่ขู่อ่ะ
อยู่ฝั่งนี้หมดเลยพี่
กะยิงเลยแหละแต่มันไม่มีปืน
อยู่ไหนบอกด้วยนะ
อยู่ฝั่งนี้หมดเลยพี่
Watch out!
แล้วก็อยู่ข้างนอก
โอเคโอเค
อยู่บ้านที่ผม mark เลยพี่
อืม
I got supplies.
เงียบเลยเว้ยพอมาถึงตรงนี้เงียบเลยเว้ย
อยู่ไหนนะเปล่ากูมองไม่เห็นไอ้เหี้ยสโคปไม่มีด้วย
อยู่บ้านหน้านี่แหละบ้านแถวบ้านเนี้ย
Marked a location.
วิ่งอยู่ข้างในได้ยินเสียงอันนี้บอทปะเนี่ย
อืม บ้านนู้นก็มีบ้านนู้น ก็มี
Enemies ahead.
น็อกเข้าหัวไปดิ
โอ้ย ไอ้ห่าเอ้ยเจ็บแล้ว สวย ลืมปรับสโคปอีกแล้วกู
อยู่ไหนอะ
เปิดบ้าน
ตายเลยพี่ตายเลยตัวที่ยิงพี่เปาตายเลยผมกำลังไป
มาชุบหน่อย
Okay.
ช่วยพี่
โอเคกำลังมาชุบน้องเขาโอเค
เรียบร้อยอยู่ใกล้ผมไปชุบน้อง
ไม่ก็น้องจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ผมไม่เห็นเพื่อนผมน็อกอะ <laughs> เดาแน่เลยอะ
เหี้ยน้องเขาจะตายแล้วไอ้เบาไอ้สัตว์
เออถูกถูก
Okay.
ต้องกูต้องไปชุบน้องเขาก่อนดิ
ถูกถูก ถูกถูก
แต่ผมอยู่ใกล้ไอ้ฟ้าผมมาช่วยพี่เปานะ
อ่ะชุบที่ครับชุบที่ครับให้ลืมปรับสโคปอ่ะเพื่อน
มาแล้วครับมาแล้ว
ไม่พี่เห็นพี่เห็นเพื่อนร่วมทีมสำคัญอยู่แล้ว
เย็ด
ยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องสำคัญอยู่แล้ว มี first aid ไหมคะลูกมีใช่ไหม
ไม่มี
โอเคโอเค
ไม่มีกูเนี่ยไม่มี
มีเปล่ามียาน้ำไหม มียาน้ำเปล่า
บอกไม่มีกูเนี่ยไม่มี
ไอ้ฟ้ามึงเปิดไมค์ดิโอ้คุยกับ กู
Thank you.
เออ ไม่พูดด้วยนะมายืนน้ำก้มๆเงยๆตรงตัวไม่พูดด้วย
นั่นนั่นนั่น
เอ้ยระวังระวังระวัง บนเขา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 
โอ้โห
ตายเลยพี่ตายเลย
เล่นกูสักเจ็บเลย
I got supplies.
มาอีกแล้ว
อยู่ไหน
เสียงใกล้ๆ
มาร์คด้วย
หน้าผมพี่หน้าผม
เลยเสียงใกล้ๆ
หมอเอ้ยบอดหรือเปล่า
บอดบอดบอด
ยังไง
เฮ้ย
โอ้วิ่งมานั่งไกลไม่มีหายเลยตัวมึงไอ้ซ่า
ฟ้าไม่พูด
วิ่งไปไหนบอกว่าวิ่งขึ้นไปบนเขาอ่ะ
ถ้าน้องรู้ว่าพวกพี่เป็นใครน้องก็จะก็ยังไม่พูดอยู่ดีอะครับ
อืม
<laughs> เอ้ยแต่พูดถึงฟ้ามันไม่ได้ติดตามพวกนี้นะพี่
<laughs> เออ
มันก็คนละแนวอยู่แล้วดูก็รู้
ไอ้ฟ้ามันเด็กใส
ใสใส
เดี๋ยวพี่ก็จะเปลี่ยนแนวแล้วติดตามพี่
ไม่แขนผู้ชายมันยังไม่จับเลย
โอ้ยปืนเพียบ มีเอเคดำอ่ะใครเล่นบ้าง
ติดตามพี่เราได้อะไรเขาบอก ผมหมดแล้วนะ
เอาอะไรมาแลก
ได้ใจไหม
มีบอสอะไรเอาอะไรมาแลกเอามาดิ
น้องน้องต้อง น้องต้องเปิดอ่ะ
เอาอะไรมาแลก
น้องต้องเปิดใจพี่ก่อนพี่
Okay.
น้องจะรู้ว่าพี่ให้ใจน้องหรือเปล่า
อืม
นี่
น้องยังไม่เคยเห็นหน้าพี่เลยน้องไม่เห็นหน้าพี่ก่อนนะฮะแล้วน้องก็จะไม่อยากรู้จักพี่
<laughs>
จะไม่รู้จักไม่อยากรู้จักอีกเลย
<laughs> อืมใช่
สบายดีไหมพี่บอล
แต่อย่าลืมนะโอเคงั้นเราจบกันตรงนี้แหม
ได้ใจไหมแค่งั้นเลย
จะจบได้ไง จะจบได้ยังไงครับเมื่อกี้พี่เป็นคนชุบชีวิตเนาะเฮ้ยใครยิงกูนะนะไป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  เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่เป็นคนชุบชีวิตน้องขึ้นมานะคะที่รัก น้องน้องจะทิ้งพี่ตรงนี้ไม่ได้เข้าใจปะ
ที่รัก
ที่
น้องน้องจะจบกับพี่ตรงนี้ไม่ได้
ที่รักเฉย
พี่ให้ยาแก้ปวดน้องไปอีกขวดหนึ่งด้วยนะเราจบตรงนี้กับพี่ไม่ได้นะคะอ๋ออีพุทธอีพุทธทำไมมึงเดินหนีน้องเขามึงพูดมา
ก็ผมไม่เห็นพี่ผมพูดจริงผมสาบาน
มึงทำให้น้องเขาเสียความรู้สึก ไม่เสียมึงทำให้น้องเขาเสียความรู้สึกแล้วกูก็จะโกรธมึงด้วย
ไม่เห็นก็เห็นพี่เปา น็อกผมวิ่งไปหาพี่เปาเลยเมื่อกี้เห็นปะน้องพี่เปา
เหรอ
อือหือ
น้องเขาเรียนที่ไหนอะน้องฟ้าเรียนที่ไหน
น้องฟ้าเรียนที่มอธรรมศาสตร์พี่
อ๋อเด็กธรรมศาสตร์
ใช่
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์หรือรังสิต
รังสิตตรงปทุมอ่ะพี่
อ๋อโอเครังสิต เดี๋ยววันพุธพี่ก็ไปมอกรุงเทพแถวนั้นน่ะเจอแถวนั้นน่ะติดบัก
ถามยันโรงเรียน
อุ้ยติดบั๊ก
ใช่เหรอบักได้ยินเสียงด้วยเหรอ
ติดติดบักไม่ว่าติดใจพี่พอครับโอเคโอเค
เขาโอ้ยเขาโอ้ย
น้องบอกว่าเฮียกูยิ่งไม่อยากจะคุยกับมึงอยู่มึงเล่นอย่างงี้กูยิ่งไม่อยากคุยเขาใหญ่
ฮาโอ้ย ฮาโอ้ยคืออะไรวะโอเค
เขาโอ้ย
skill เกมไม่เท่าไหร่ skill ปากสุดยอด <laughs> เขาโอ้ย
ใช่
ซื้อต่อ
เขาโอ้ยฟ้าปีหนึ่งเหรอ
ไม่น้องฟ้าปีสามหรือสี่นี่แหละพี่
อ๋อ ก็เริ่มแก่แล้วแหละ
ปีสี่ปีสี่
ก็เริ่มแก่แล้วเราเล่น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 ที่หมายถึงว่าแก่กับการเรียนปีสี่น่ะแก่กับการเรียนไม่ได้แก่อะไร
เริ่มมีอายุเริ่ม ก็จะจบแล้ว
พี่ทำเกิน
ก็เริ่มโตแล้วเฉย
ฟ้าคือ
เออพิมพ์พิมพ์ก็เก่งนะแต่ไม่พูดเออพิมพ์เก่งนะเดี๋ยว
ทำไมมึงไม่พูดวะ เออเอ้ยพี่มันพูดเก่งนะพี่ปากมันเสียมากเลยพี่พูดว่าเขาไปแล้วก็อยากให้มันเปิดไมค์มันด่าผมนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวหลังไมค์ พุทธเอาเฟซมานี่จะเข้าไปป่วน
เนี่ย
โอ้ยพี่ผมไม่มีอยากมันเปิดก็ได้นะมันปากจัดปาก
ให้ดูเดี๋ยว
เออเนี่ยพี่ชอบปักจัดอะ
แย่ มันชอบด่าผมอ่ะ
เออด่านั่นแหละพี่ชอบเข้าไปใหญ่เลยถ้ามันด่าเอง
ใช่ไม่แต่ประเด็นคือน้องเขาไม่บักตานี้ป่ะเอางี้ดีกว่าถ้าไม่บักตานี้ใช่ไหมผู้พี่จะลุมออกห้องแล้วเข้าใหม่เลยอ่ะเอาไหมไม่บักจริงหรือเปล่า
เออ
เอาดิ
มันไม่
เออ
พี่ยอมอย่างนี้เลยน้องฟ้าเอาดิ
บาสมันไม่เปิด
เนี่ยถ้าไม่บักได้ออกเข้าใหม่เลย
โอ้ฟ้าทำร้ายจิตใจพี่อุตส่าห์ชุบฟ้าแล้วก็ให้ยาแก้ปวดไปหนึ่งขวด ฟ้าไม่คุยกับพี่เลยคิดดูอะเอาดิ
นิสัยไม่ดี
รู้มันยิ้มอยู่ตอนเนี้ย
ว่าแล้วกระตุกกระตุกมีคนไปน่านไปน่าน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไปน่านไปน่าน
ไปหน้าไปหน้าเฮียไกลอยู่กับน้ำอยู่กับน้ำมอก็พอ
อืม
อ้าวพี่โทรคุยกับหนูพี่ก็โทรมาอย่าปะทะพี่นะคะน้องฟ้า
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเหอะ ถ้าพี่โทรไปน้องฟ้ายังไม่ได้นอนนะครับบอกให้
อืมพี่หลับก่อน
หมายถึงจะคุยกันยันเช้าแหละ
หลับก่อนเพราะกูง่วงแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ยกูจะหลับตั้งแต่ตามเมื่อกี้แล้วนี่เห็นไอ้พุทธมาแล้วกูเลยเล่นต่อเนี่ย
ใช่เปล่า พุทธมาหรือน้องเข้ามา
ใช่
ฟ้าดิไม่ใช่วุฒิหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
Enemies ahead!
หลังโกดังหลังโกดังใหญ่ขับมอไซค์ซ้อนสอง
ไปไกลแล้วเดี๋ยวถ้างั้นอ่ะ
ครับ
ใช่หมวกไม่ใส่ด้วย
มุ อืมหมวกใส่ดิ
อยู่หลังโกดังอยู่หลังโกดังนั่นแหละเออ
Watch out!
โอเคพี่มันขับมาขวาแล้วพี่
ยังไงโกดังซ้อนสอง
ไปแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ปะทะอยู่
ขึ้นเขาแล้ว เขาขึ้นเขาแล้ว แล้วฟ้าเมื่อไหร่จะขึ้นกับเขาเออ ไม่พูดดีกว่า
จะบอกขึ้นพี่ก็ไม่ใช่
พี่บนเขาเต็มเลยครับตรงที่พี่เห็นเลยพี่
พิกัดพิกัดพิกัด
โอเค พี่ฟ้า mark
Marked a
มากันแล้วครับ
ใช่ไหมเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ย
location.
ไม่หาไม่เจอวะเนี่ย
ล็อกหนึ่งพี่ หลังกำแพงโกดังพี่
ก็บอกแล้วมันอยู่หลังกำแพง
บนเขาก็มีนะพี่
โอเคโอเคเจอละเจอละ
เอา
Watch out!
บนบ้านบนบ้าน
บ้านไหนวะบ้านไหนบ้านไหน
บ้านหลังสองชั้นหลังที่ฟ้าอยู่พี่มันมาซ้ำผมละ
โอเคโอเคโอเค
ดูไว้ดูไว้
หน้าพี่เปาเลย เดี๋ยวผมคานไปพี่เดี๋ยวผมคานไป
Watch out!
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
น็อก
ฟ้าน็อกฟ้าน็อก
เบาเบาชุบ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 ไป
Marked a location.
ยิงไว้ยิงไว้ยิงขู่ไว้ยิงขู่ไว้
เรื่องเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
บนหัวบนหัว
บนหลังคาพี่
Watch out!
สวย
พี่วิ่งไปชุบฟ้าก่อนคนหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวไปชุบฟ้าก่อนไปชุบฟ้าก่อนฟ้าพี่ดูแลฟ้าอยู่แล้วฟ้าไม่ต้องตกใจ
ไม่แต่พี่บอกว่าถ้าชุบรอบสองต้องเปิดไมค์คุยกับพี่
Okay.
เออน้องก็ไม่เปิดน้องกูก็รู้กูเข้าใจแล้วว่าน้องคิดไงกู บอกให้ น้องเขาไม่ได้
มึงแม่งใจดำ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ลาฟ้าหนึ่งฟ้าหนึ่งฟ้า
Marked a location.
น็อกน็อกอีกหนึ่ง สวยเก็บเรียบเป็นไงล่ะ
หมดหมดหมด
โอ้
เฮ้ยฟ้าพี่เขาปกป้องขนาดนี้แล้วว่ามึงยังไงอ่ะ
ใช่ฟ้าคิดจะทิ้งพี่ปะล่ะ พี่อ่ะพี่จะไม่ดูแลฟ้าแค่ในเกมนะชีวิตจริงพี่ก็ดูแลได้
โอ้โห กูไม่เกี่ยวนะ
Okay.
ไม่เกี่ยวเหมือนกันนะพี่
จริง พี่จะมาก็รีบมา แหมอย่าให้เจอ Facebook นะเดี๋ยวจะไปถล่มเดี๋ยว
โอเค
ไอ้พูดมึงเอา Facebook น้องน้องเข้ามาดีกว่าป่ะ
ผมไม่มีแบบ
ไม่มีได้ไงเป็นเพื่อน
เอา Facebook
ผมมีแต่ไอจีมันอะ
เออไอจีก็ได้
เอาจีมา
ใช่อะถ้าเกิดเอางี้ว่ะถ้าเกิดมันไม่พูดผมจะส่งไอจีให้พี่
เออ
โอเคโอเคต้องขู่แบบนี้สิพูดมันถึงอยู่กันได้พูด
เออ อ่ะที่ดู เนาะโคเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง
Okay.
ขอ
ชื่อฟ้านะครับ <laughs> ถ้าเขา
น่ารักมากพี่ผมบอกตรง
ถ้าเขาไม่พูดเราก็จะแจก
เขา
ไอจีครับ
คือเอาตรงอ่ะเปาคือกูคุยกับน้องกูก็เหนื่อยกูแล้วนะเนี่ยไม่พูดสักที
ก็ขยันขยออยู่
เออเราพูดอยู่ฝ่ายเดียวเลยอะ
ขยันขยออยู่ให้พูดแต่ไม่พูดเฮ้ยมีรถมา
ไม่เป็นไรไหนไหน
ตรงไหนพี่
เสียงเหมือนรถลุงตู่เลยเว้ย
เสียงไมค์ฟ้าเปล่าเมื่อกี้
เออ
<laughs> เสียงไมค์ฟ้าพี่
เออ กูว่าเสียงไม้น้องเขาแหละไอ้เหี้ยแม่งนึกว่ารถตัดหญ้า
นึกว่ารถลุงตู่เมื่อกี้
ฟ้าลงฟ้าจะไม่คุยกับพี่ใช่ปะ
ไม่คุยกันจริงๆเหรอ
ฟ้าจะไม่คุยกับพี่ใช่ไหมคะ
ผมยิง flare พี่
พี่ดูแลฟ้ามาสองเฮ้ยโอ้โหโหแสบหน้าแสบตาเลยเมื่อกี้เบาได้ก็เบา
เบาได้ก็เบาไม่จริงค่ะ
จะแอลเมียที่บ้านก็มาไว้หน่อยแหม กล้าหรือเปล่าฟ้าพูดกูว่ามึงไม่ต้องรอแล้วเดี๋ยวมึงเอาไอจีเขามาเลย
<laughs>
ดูพูดแล้วแบบกวนท้าทายมากอ่ะเฮ้ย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 
ไอ้ดับ
เดี๋ยวก็มีคนมาหาเราพี่
Marked a location.
เผื่อมีตัวเผื่อมีตัว เฮ้ยเรียบร้อยลั่น น้องน้องฟ้าเล่นกูซะแล้วน้องฟ้าลั่นแล้ว
ผมลั่นเองผมลั่นเอง
เอาฟ้าเปิดลั่นเหรอจ๊ะ
<laughs> อ๋อพุทธลั่นเหรอหนูเปล่าโอเคไอ้พุทธไอ้พุทธ
เปล่าเล่นไปพิมพ์ไปนี่มันลำบากไหมถามจริง
อืม
ถามจากใจเลยอ่ะ
มันเล่นใน iPad มันพิมพ์ง่ายบางพี่พิมพ์ไวจัดเลย
พี่บอส
อ๋อเออใช่ใช่เล่นไปเล่นง่าย
พี่บอสหิวเหรอนะพี่บอสหิวเหรอ
อยู่ดิหนูใช้นิ้วเก่งพี่พูดจาทะลึ่งเบ๋ เฮ้ยมีออกออกออกชอบออกออกไหมออก
<laughs>
อาร์คอาร์คอาร์ค
ออกอะ ออกออกอะอาร์คอ๋ออาร์คเหรอนึกว่าออกโถยชอบออกออก
เออไม่ไม่ ไม่ออก
เนี่ยอันนี้มีออกออกนะ
ไม่ออกไม่ออก
อ๋อพิมพ์ดีดไง
เฮ้ยมีตัว
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไอ้ฟ้าอีกแล
นั่นไง้ฟ้ากูอีกแล้ว
ว
มีตัวกูมันซ้ำฟ้ากูเลยไอ้เว้น เฮียโมโหเลยเนี่ยยิงฟ้ากูได้ไงวะ ออกมาดิกูรอให้มึงแล้วเปาเอาไปเลยเอาไปเลยเอาเปาเข้าไปเลยกูชาร์จแล้ว
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
ชาร์จแล้วกูชาร์จแล้ว สวย
มีหลายตัวมีหลายตัว
ตายแล้ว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 
โอ้โถฟ้า
ตายแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
พี่ทิ้งฟ้า
โอ้ยเฮ้ยมึงอ่ะเอาไอ้เหี้ยมึงไม่ cover เลยน้องฟ้ากูตายเลย
ยิงแล้วมันมีสองตัว
กูรู้สึกผิดมากกูรู้สึกผิดกูรู้สึกเสียใจมากที่น้องฟ้าตายแบบนี้
เสียใจว่ะ
ซึ่งกูไม่ได้ปกป้องน้องฟ้าเลย
มันมัวแต่ยืนพิมพ์ไงเอาจริงๆอะมันพูดก็จบ
แม่
แล้ว
I'm really sorry.
ฟ้าพี่ดูแลฟ้าไม่ได้พี่รู้สึกผิดมากตอนพี่จะทัก direct ไปหาฟ้าเพื่อคำขอโทษนะคะ
โอ้โห
นี่
เดี๋ยวพี่จะทักไปขอโทษฟ้าใน direct IG นะคะ
แฟนลงยังแฟนลงยัง
ลงแล้วพี่ลงสักพักแล้วผมไม่รู้มีคนมานะผมดูอยู่
ยังไม่เก็บเหรอ
ยังไม่เก็บเลยพี่นี่กำลังจะวิ่งไป วิ่งกลับไปพอดีฟ้าน็อก
กูรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่นะถ้าเราคุยกันนะเราจะไม่น็อกหรอกเชื่อเลยถ้าเราคุยไม่ถ้าเขาคุยกับเราอ่ะเขาจะไม่น็อกเขาจะได้บอกว่าเอ้ยได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยเออเขาจะได้ไม่ต้องมาพิมพ์
ที่น้องฟ้าตาย อะไร ไม่ เหรอ คือกูรู้สึกอึดอัดตอนนี้มากไม่มีน้องฟ้าแล้วกูเหมือนชีวิตกูแบบขาดอะไรบางอย่างไป
มันขาดอะไรไปฮะ
มันขาดมากตรงนี้ไม่มีน้องฟ้าอยู่ในทีมแล้วรู้สึกว่า <laughs> รู้สึกสบายใจขึ้นเลยฮะแล้วก็ไม่ชอบ <laughs> เราเล่น
<laughs> มันนอน
เอามารอนอนรอหนูเลย
ฟ้า
โอ้นอนรอเลยเหรอ
แม่งแสดงมันชอบนอนรอเดี๋ยวก่อนมึงกันตัวกระทืบแต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้พี่ยิงให้
เดี๋ยว
ฟ้า
ฟ้าแล้วพี่ก็ทำเกิน
ฟ้า
พี่ก็ทำเกินเรียกกูทำไม
ให้กูทำไม
แค่กู
<laughs> เวลาฟ้าคุยกับพี่คุยกับเปานะพูดน่ารักน่ารักพอคุยกับพุทธมึงเรียกกูไหมมึงอะไรของมึงไอ้พุทธที่อะไรอะไรเงี้ย
เอ้ย
คนละคนเลย
เด็กเฮียนี่แม่งไอ้สัส
เจอแล้วหลังหิน
รีบเกิน แล้วยิงน็อกด้วยนะ
น็อก น็อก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 
กำลังเข้าเลยพี่
น็อกดิเก่งอ่ะ
ตรงไหนวะตรงไหนวะมุมไหนมุมไหนอ้าวใช่เหรอ
โดนยิงไปดอกแล้วโดนยิงไปดอกแล้วใช่หน้าบ้านตัวหนึ่งโดนยิงไปดอกแล้วน็อกแล้วโดนยิงอีกหนึ่งดอกก็น่าจะนี่ละสวยตายไปหนึ่งรุดรอไอ้พุทธรอด้วยดิไอ้ปอไปไหนวะ
ผมอยู่ฝั่งนี้อยู่เลย
โอ้โหเฮ้ยมึงไปใกล้ๆกันหน่อยไอ้พุทธมึงกลับมาหน่อยไกลกันเกิน
ได้พี่ได้ผมรออยู่
แถวผมมันมีตัวว่ะมันบนหัวผมอะบนหัวให้ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
โอเค
เหมือนได้ยินเสียง
แป๊บกำลังไป
ไม่อยู่ทางเลือกที่ไม่มีทางเลือกเลย
กำลังอ้อมมาทางนู้นละ
พูดกลับมา
ไอ้พุทธมึงคนเดียวนะระวังนะ
ฝั่งที่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเคพี่โอเคผมระวัง
มีป่ะเปล่าไม่มีนี่
เออระวังไว้ดีที่สุด
มึงนี่เดี๋ยวกูกระโดดสไลด์ตกไปเลือดน็อกอีกไอ้สัตว์
ไงโพสเอ้ย
มันล้าศพผมพี่ไอสัตว์
รอแป๊บเอาไงเราอยู่ทางนี้ใช่ไหม
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่ตรงสโมอขึ้นเลย
เอออยู่ฝั่งนู้นน่ะมองไม่เห็นว่ะฝั่งเนี้ยเห็นแต่รถตรงรถเนี่ย
โอเค กูมีสโคป6อยู่กูซูมอ๋อ
ขวาขวามาพี่ขวา
พุทธมาก็ใช่ป่ะ
ขวาพี่บอสขวา
เฮ้ยได้ยินเสียงวิ่ง
พี่เดี๋ยวผมดูซ้ายฮะ
อ๋อเสียงมึงเปล่า สวย สวย
เนี่ยว่ามันอยู่ในบ้าน
มีอีกกูว่ามีอีก
มี
ไอ้พุทธระวังนะ
โอเคครับ
นี่ไง สวยหมด
สวย หลบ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 
ตีนี้สองตัวหมดแล้ว
เดี๋ยวสองตัวแล้วอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
หลบก็หลังหินนี่ไง
อยู่ฝั่งพุทธหมดเลยเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอเคไป
พุทธมันยิงเองใช่ไหม
บอกพี่บอกใช่
โอเคแสดงว่ามันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนั่นแหละให้มันยิงกันเองเลยแหละ
มันยิงกันเอง
กินไก่แล้วตอนเนี้ย
ปล่อยมันยิงกันเองชนะแล้วโอ้ยไม่เฮ้ยเจอแล้ว
เหลือตรงนู้นพี่เหลือ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หลังหิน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 นี่หลังหินนี่หลังหินนี่หลังหินนี่เสื้อชมพู
เหลือตัวเดียว
ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้เวน บอกแล้วพี่บอสรู้จักพี่บอสปะ
กินไก่เลย
<laughs> จากพี่บอส นี่ MVP ไป
เฮ้
น้องฟ้ามั่นใจในตัวพี่หรือยังครับน้องฟ้า